มาแล้วครับผมมาอีกล็อตหนึ่งแล้วนี่ให้น้องแจมเลยวันนี้
โอ้โห นี่มาแบบสดๆ ออกจากป่ามาเลยนะ
<laughs> ได้ข่าวว่าน้องแจมช่วงนี้อยากได้น้ำใช่ไหม
เออช่วงนี้ขัดน้ำ
อันนี้เอาน้ำมาส่งนะครับผม จะบอกว่าอันนี้เป็นแบรนด์ใหม่นะทำแบรนด์มาใหม่คือเป็นแบรนด์ Tea Mo
ชื่อแบบว่าพร้อมโกอินเตอร์
อาอันนี้ออกมาใหม่
เอ่อ
อันนี้เนี่ยแจมไอ้แจมเคยกินแล้วใช่ไหมอันนี้ทาผลไม้ดังๆเล่ยเป็นไอ้แจมต้องลองอันนี้ชาแอปเปิลออกมาใหม่เป็นแอปเปิลเกาหลี
อ่า ใช เป็น อ๋อ
อันนี้เนี่ยไปตระเวนหาสูตรแอปเปิลที่เกาหลีมาเยอะมาก
อันนี้แอปเปิลมาจาก
กว่าจะได้สูตรนี้มา
เกาะเชจูเลยวะเนี่ย
อ่าเซจูเลย
อุ้ยหอมมาก
เป็นไง
เอาจริงกลิ่นหอมคล้ายๆเหมือนซูกัสเลยอ่ะ ซูกัสสีเขียวอ่ะพี่แบงค์จริงๆ
วันนี้ เป็นไง
เอ้ย อันนี้สดชื่น ไม่หวานไป มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังแบบอมเปรี้ยวอมหวาน
อ่า
แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงไง
เราใช้เป็นแอปเปิลสองสองประเภทเขียวจะอมเปรี้ยว
เอ อ
สีแดงจะอมหวาน
แต่นี้เขายังคงสโลแกนเดิมนะ ผลไม้แน่นๆเต็มกระป๋องแบบนี้
อ่า
อย่างนี้นี่กระป๋องเท่าไหร่เนี่ยพี่แบงค์
อันนี้เก้าสิบเก้าบาทจะบอกว่าชาผลไม้ที่กินไปรสนั้นอ่ะอันนั้นถือว่าอร่อยแล้วนะ แต่ตอนนี้อร่อยกว่าเดิม
เอ
อันนี้เป็นสูตรใหม่ลองดู
อนี่
นี่ไปเที่ยวอินเดียมาเพื่อไปชิมชาเลยเนี่ย
อ๋อถือว่า
ของแท้ชา import จากอินเดีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แน่นขนาดนี้ทีหลังแบบทำแบบผ่าครึ่งเลยได้ไหมจะได้กินง่ายๆโอเคโอเคโอเคเอามายืมหลอดหน่อย
ต้องดูดน้ำก่อนแต่ต้องดูดก่อนอันดับแรกอ่า นี่หอมจริงว่ะ
เฮ้ยเออ มันมันรสชาติเปลี่ยนไปอ่ะ
มันมันละมุนขึ้นไหมมันชามันหอมขึ้นไหม
มันแบบมันหอมตลบอบอวนกว่าเดิมอ่ะหนึ่งอ่ะ
ใช่อันนี้ปรับสูตรให้มันนัวขึ้นกว่าเดิมเพราะเราเปลี่ยนผง่ชูรสยี่ห้อใหม่
ใช
ใส่ผงชูรสด้วยสรุป
ไม่ไม่เราเล่น
อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มใช่ไหมเพื่อน
อันนี้ ใช่น้ำส้มครับผมอันนี้วาเลนเซีย
ส้ม
อ่า น้ำส้มแล้วก็มีอันนี้อะไร
อันนี้เป็นน้ำ
อันนี้แตงโมเฮ้ยนี่แตงโมสูตรใหม่แต่ต้องลองแตงโมสูตรใหม่
แตงโม
อุ้ยแตงโมคือแตงโมแน่นมากระปุกแบบนี้เลยนะ
ใช่
ก็คือเป็นแตงโมจินตลามาใหม่
โอ้ดูแตงโม
โอ้โหดู
ดูแตงโมชิ้นยาวขนาดนี้
ยาวๆใหญ่ๆแบบนี้อื้อหือแจ่มถนัดเลยแบบเนี้ย
โอ้
ดูอะโอ้โหเป็นไง
สุดยอด
ใช่
เวลาเวลาส่งให้ลูกค้าก็คือส่งแบบนี้เลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับผม
อัดน้ำแข็งไว้แน่นๆแบบนี้นะฮะ
หุ้ย หมูใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหจัดส่งทั่วประเทศนะ
ดูดูดิ อ่า
อยู่ต่างจังหวัดก็โทรกริ้งกรังมาได
ถ้า ใครอยากกิน้ส่งได้ครับผมค่าส่งสองร้อยนะฮะ
ค่าส่งสองร้อย
เออสั่งยี่สิบกระปุกส่งฟรี เป็นไง
โอ้โห
เออ
อ๋อ
อันนี้หุ้นส่วนไหมเนี่ย
เป๊ะเป๊ะปะเนี่ย ต้องต้องแบ่งหุ้นให้แล้วนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
อันนี้นี่ใครอยากกินเดี๋ยวหลายคนถามกรุงเทพมีไหมกำลังจะมีนะครับผมวาเลนไทน์นี้สิบสาม
อ่า เออ
สิบสี่ สิบห้าเจอกันที่สยามสแควร์
อ่
ตรงลา
นั่น
า
น Walking Street เลยจะมีงานวาเลนไทน์นะครับผมตรงนู้นไปเจอได้นะครับกับ
อือหือ
influ หลายเจ้าเลย
อ่า
คิวเทก็เปิด
โอ้โห
ร้านบอนนาน่าอะไรนะ
บอนาน่าของพี่บิววราพรอ่า
อ่า อ่าพี่บีวรพรก็ไปฝากฝากแนะนำด้วยว่าให้ไปเปิดที่ไหนดี
อ่า
นะครับบรรทัดทองสยามนะครับผมแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
อืม
อ่า
นะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังหาอยู่นะหาเงินที่ไปเปิดอยู่ <laughs> ไม่หาที่
<laughs> นึกว่านึกว่าหาที่
คือทุกอย่างมีหมดแล้ว ตอนนี้กำลังหาเงินอยู่ เออ ก็คือเผื่อใครแบบจะซื้อเป็นของฟงของฝากอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็แวะไปได้หรือจริงๆใครมาพัทยาเขามีสาขาเยอะนะว่าไป
เออมีสองสาขาเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้มีตรงไหนบ้างเพื่อน
อ่า มีนาเกลือนะครับอยู่ตรงลานโพเลยตลาดลานโพตรงข้ามลานจอดรถแล้วก็ชัยพฤกษ์ก่อนถึงสนามกีฬานะครับผมซอยเขามะกอกหนึ่ง
อ่า
อ อ่า
อ่า อือหือ เป็นไงโคตรฉ่ำมันดูดน้ำชาเข้าไปเนาะตัวแตงโมเนาะ
อันเขาแบบอืม กัดเข้าไปอ่ะน้ำเบาะแต่ในปากเลย
โอ้ชอบน้ำบ่อแตกในปากเพื่อน
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดห้าสามห้าสามสองเก้าเก้านะคะ นี่ทุกคน
อ่า
นี่สแกน คิว อาร์ code เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ดีกว่า
แล้วฝากด้วยนะตอนนี้เพจมิจฉาชีพเยอะ
อืม
จำไว้นะครับผมว่าร้านนี้ของแท้ไม่มีส่วนลดไม่มีราคาส่งมันจะมีเพจมิจฉาชีพไงไปเปิดนะครับ
อ่าใช่
อ่า
ผมอันนี้ต้องดูดีๆ
นี่จริงๆจุดเริ่มต้นเขาคืออันนี้เลยเป็นน้ำลำไยกับน้ำเก๊กฮวยลำไยแบบนี้จุกๆแน่นๆเต็มกระป๋องที่เห็นขาวๆเนี้ยคือเนื้อลำไยนะ
ถูกต้อง
เป็นเม็ดเม็ดเม็ดใหญ่ๆเลยนะ
อืม
ใช
ทุกคนเอาเอาเม็ดออกแล้วเหลือแต่เนื้อนะ
่
ถูกต้องครับผมคว้านมา
เพื่อนนะ
ใช่
จากสวนเลยสดๆนะ
นี่นี่ให้ดู
วันต่อวัน
ตั้งให้ดูแบบเรียวๆนะคะนี่
อ่า
ตั้งแต่ตูดกระปุกนะจนถึงหัวกระปุกอ่ะ
ใช่
ก็คือเนื้อลำไยหมดเลยเอ้ยอันนี้มันสีมันต่างกันนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อันนี้ลำไยเก๊กฮวย
อันนี้มันเป็นอันนี้ไงเก๊กฮวยไง
อ๋อน้ำ
เก๊กฮวยลำไย
อ่าอันนี้น้ำลำไย
อ่า
อ่าอันนี้กระป๋องเก่านะขายไปหมดอันเนี้ย
อ่า
อ่
อันนี้แบรนด์
อ่า
า
เดิมแบรนด์เก่านะ
อ่า
ใช่แต่ถ้าแบบ
เราจะเปลี่ยนเป็น Tea Mo แล้วนี่
นี่
อ่า
อันนี้
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ต้องเป็นอย่างนี้
อ่าเป็น
Tea Mo
เออ
Tea Mo
อ่า
อ่าประมาณนี้
แต่ก็คือเจ้าของคนเดิมแหละแต่เขาจะ go inter แล้วไง
อ่า
เอ อดีใจด้วยเพื่อน
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ขอบคุณมากครับผม
เอาไป
อันนี้ก็คือสูตรดั้งเดิมของเขา
อืม
น้ำลำไยนี้น้ำลำไย
น้ำลำไยเนี่ยจะแบบหวานหอมสดชื่นแต่ถ้าใครแบบอยากกินแบบแก้ร้อนดับกระหายก็คือต้องกินเก๊กฮวยนี่อันนี้ก็คือเม็ดลำไยหนึ่งเม็ด
ต้องโอ้โห
อ่านี้
เม็ดใหญ่มากนี่สดๆนะใสๆ
เนื้อใสๆ
หืม
อุ้ยเสียงกรอบมาก
ฟังเสียงมันกรอบจริง
เออ
เหมือนเคี้ยวไก่ เค เอฟ ซี เลยเมื่อกี้เนี่ย
แช่เย็นๆแบบนี้เพื่อน
เสียงกรอบมากนะใช่
อืม
เออ
อืมไม่ได้แบบใหญ่เม็ดเดียวนะอืม
ใหญ่ทุกเม็ด
ใช่เพราะเราสั่งคัดพิเศษจากสวนจะบอกว่ามันเป็นน้ำลำไยที่อร่อยที่สุดในโลกบอกเลย
แม
บอกเลย่อร่อยที่สุดในไทยกล้าเลยกล้าพูดคำนี้เลยถ้าเกิดว่าใครเจอร้านไหนอร่อยกว่านะครับผมผมให้เอาน้ำราดหน้าเลยโอ้โหดูเนื้อลำไยอมอมน้ำเก๊กฮวยเลย
เออ เออ
อืม
โอ้โหเสียงกรอบมาก
กรอบมากอ่ะ
บ๊ะบะบ๊ะบะนะ
มันจะอร่อยตรงที่บอกว่าเนื้อลำไยมันจะอมน้ำเข้าไปนะครับเห็นไหม
ใช่พอกัดไปแล้วแบบ
อืม
ฉ่ำมาก
ฉ่ำอ่ะ
โอ้โหดูเสียงนี่เธอเสียงกรุบกรับกรุบกรับ
อืม
ใช่ของเขามันฉ่ำจริงนี่นี่นี่อ่ะอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อดูดูดูความเต่งความเต่งเนี่ยเป็นไงจ๊ะ
เออจังซี่ล่ะไป
อืม
เออ
เสียงลำไยนะ
นี่พอแล้วเรากินน้ำหมดแล้วนะครับผมเราจะดึงลำไยออกมาได้อย่างนี้เลยนี
อือหื
่
อดูฮะ
สุดยอด
เนื้อลำไยสีทองนะจ๊ะ
สุดยอดนี่ลำไยพวงทองของแท้
เออ โอ้โหเสียง
อืม
กินเป็นลูกชิ้นเลยอะ
เออ
อืม อืมพอดีหนึ่งกระป๋องห้าร้อย
อ่ะ
มล. นะครับผม Tea Mo ชาสดชื่น
เออ
อ่า
ทีโมชาสดชื่นเท่านั้นนะครับผมนะ
จะบอกว่าแตงโมเหลืองนี่คือหากินยากนะอันนี้ชอบมากนี่ดู
โอ้โหดูฮะ ความฉ่ำมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะ
เหมือนความยาวแทบจะเท่ากระป๋องไปแล้วอะ
เออ อือหือ
อื้อหือ
ดูดน้ำชาเข้าไปฉ่ำๆหากินยากนะตัวเนี้ยแตงโมเหลืองอะเนาะ
หวานหอมมาก อืมอืม
ไม่ค่อยเจอในท้องตลาดเนาะ
ใช่